สวัสดีครับทุกคน ก็ห่างหายไปนานสำหรับ Deadlock เกมนี้คนกลับมาเล่นเยอะเพราะมีอัปเดตใหญ่ครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่ด้วย ซึ่งหนึ่งในผู้เล่นที่กลับมาเล่นก็คือผมครับ คือไม่ได้กลับมาเล่นหรอก กลับมาแวะชิมดูแล้วกันว่า เฮ้ยเกมมันอัปเดตไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง และสาเหตุที่ผมกลับมาเล่นในครั้งนี้นะ สาเหตุหลักๆเลยครับ ตัวละครสาวแวมไพร์มีนาครับ คือแบบมองแวบแรกก็แบบอุ้ย character design นี้มันแบบนี่แหละใช้เลยแบบโหลดกลับมาเล่นเลยเว้ยก็นั่นคือเหตุผลของผมที่ผมกลับมาเล่นสำหรับคนดูหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย
Summoning the patrons never looked this good.
แล้วโหลดกลับมา เล่นก็ ช่วยบอกสาเหตุนะครับว่าเฮ้ยถ้าโหลดกลับมาเล่นโหลดกลับมาเล่นเพราะว่าอะไร เอาล่ะหลังจากที่ห่างหายไปนานมาอัปเดตกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็ตอนนี้จากเกม สี่ เลน เหลือ สาม เลนแล้วครับ
Barely worth my time.
และ map เปลี่ยนไปเยอะมาก ไอคอนของไอคอนไอเทมเปลี่ยนไป แล้วก็พวกตัวละครประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ก็มี balance มี buff nerf กันบ้าง ซึ่งเรื่อง buff nerf ผมคงบอกมากไม่ได้ว่ามันปรับอะไรไปบ้าง เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนาะ แต่ถ้าใครรู้รู้หรือว่าแบบอยากอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆฟังก็สามารถพิมพ์ลงใน Comment ได้ครับ สาเหตุที่ผมเลิกไปตอน นู้นตอนแบบเมื่อนานมาแล้วอะอย่างแรกเลยครับ คือเกมนี้แม่งอัปเดตบ่อยมาก อัปเดตบ่อยจนแบบเฮ้ยมันบ่อยไปวะมันแบบอย่างผมอะชอบเล่นยามาโตะใช่ไหมตัวที่เป็นละครตัวที่เป็นตัวละครนินจา ตอนแรก ulti ทำให้ตัวละครเป็นอมตะแบบเราตื่นมาเล่นอีกวันหนึ่งไม่ได้อ่าน patch note ทำไมเราโดนอันแบบเราอยู่ใน ulti แล้วทำไมเราตายวะอ๋อเกมมันอัปเดตคือมันอัปเดตบ่อยมากและมันอัปเดตแบบ core mechanic ไปจนแบบช็อกอะตอนนั้นอะและช่วงก่อน performance มันมีปัญหาด้วยมั้งตอนนั้นผมยังใช้ ซี พี ยู ตัวเก่าอยู่ ตอนนี้ผมใช้ เอ เอ็ม ดี เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี พร้อมกับการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ดี ดี อาร์ ห้า bus หกพันสี่ร้อย เฟรมวิ่ง สามร้อย ตลอดคือแบบอุ๊ย frame rate แบบดีมากถือว่าประทับใจครับ แต่ก็มีเกม crash อยู่นะ ไม่รู้ว่า crash เพราะอะไรด้วย อีกสาเหตุหนึ่งที่เลิกไปก็เพราะว่า hack ครับ เกมนี้แม่งมี hack ตั้งแต่ช่วง beta alpha แล้วมันไม่ใช่ hack แบบ aimbot ธรรมดา แม่งเป็น hack แบบมุดดินอะ hack ที่ผมมองว่าแบบยอมรับไม่ได้เลยจะเป็นพวก hack แบบ hack speed วิ่งไวยิงไวยิงทะลุมุดดินอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น hack ที่แบบไม่มีทางสู้ได้เลยอะคือถ้าคุณเจอ hack ประเภทเนี้ยแม่งปล่อยเมาส์เลยแบบเออ จี จี go next อะต่อมาที่อัปเดตแล้วเห็นผลแบบเห็นตั้งแต่แวบแรกก็คือภาพครับภาพรู้สึกว่าสวยขึ้นเยอะเลย และ map design สวยขึ้นด้วย มีล็อบบี้ให้เดินเข้ามาคือหน้าเนี้ยเป็นหน้าที่เป็นให้เราเดินเลยเว้ยเป็นล็อบบี้ที่หาห้องในนี้ซ้อมยิงสอนเล่นอยู่ในนี้หมดเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกไอเทมต่างๆ ไอเทมต่างๆ ตอนนี้เหมือนจะซื้อได้ซ้ำเกิน สี่ ชิ้นแล้วนะ ไม่ limit ละ แล้วก็ไอเทมบางอย่างหายไป ความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่มาเล่นครั้งนี้ก็ ผมมองว่ามันยังเป็นเกมที่ สมกับที่เป็น genre ของมันก็คือ Moba Third Person Shooter เลยเว้ยก็คือพอพูดถึง Moba อย่างแรกที่คุณต้องจำครับแผนที่ต่อมาก็ตัวละครเนาะสาม mechanic คือมันเป็นเกมที่เล่นยากเว้ยพอกลับมาเล่นเนี่ยคือถึงแม้ว่าเราจะมีชั่วโมงบินที่เยอะเคยเยอะก็คือแบบผมเล่นไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง Deadlock นะก่อนที่จะเลิกไปกลับมาเล่นน้ำลายยืดครับแบบนี่ตัวอะไรวะตัวนี้ทำอะไรได้ก็ต้องศึกษาใหม่หมดครับเพราะงั้นถ้าคุณจะเล่นเกมนี้ต้องมี mindset อย่างหนึ่งก็คือคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่างเสมอและแม่งต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณถึงจะต่อกรกับคนที่เล่นเกมนี้ได้ถ้าเป็น ไอ ดี สดใหม่อ่ะผมว่าเดินโหม่งได้เออมันโหม่งได้เว้ยเกมนะช่วงแรกนะแบบมันโหม่งกับทุกคนแน่นอนเพราะว่าข้อมูลแม่งเยอะมากเว้ยการเล่นแต่ละตัวการออกของมันต่างกันมากเว้ยคือตอนนี้พูดตรงๆนะผมเล่นมาสองร้อยกว่าชั่วโมงตอนก่อนที่จะมาเล่นนะแล้วกลับมาเล่นผมยังต้องแบบนั่งเมมใหม่เลยว่าเอาล่ะจังหวะนี้เราออกของยังไงเจอตัวอะไรเคาน์เตอร์ยังไงคือเอ้ยพูดนี้มันจะทำให้คนแบบไม่กล้าที่จะเล่นหรือเปล่าแต่มันเป็นเกมอย่างนั้นเว้ยมันเป็นเกมที่มันเป็นเกมที่ยากอะแต่ไม่ใช่ว่ามันยากแล้วไม่สนุกนะเว้ยผมมองว่ามันเป็นเกมที่สนุกเลยเพราะว่าเราสามารถเล่นแบบไหนก็ได้อะแล้วเราค่อยดูว่ามัน work ไหมมันได้คิดเพราะว่ามันสนุกตรงนี้นั่นแหละสำหรับเกม Deadlock นะก็เดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay เกมหนึ่งว่าเกมเนี้ยเป็นยังไง map เป็นยังไงบ้างแต่ด้วยความที่อันเนี้ยคือการกลับมาเล่นในรอบแบบประมาณครึ่งปีเลยมั้งผมก็จะงงๆมึนๆหน่อยก็ไปดูเลยครับแต่ผมว่ามันสนุกนะตอนนี้ที่กำลังตัดคลิปอยู่ผมก็คิดอืมเย็นนี้ Deadlock ต่อดีไหมวะก็เดี๋ยวผมก็คงเล่นไปอีกสักช่วงนึงเดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันว่าเล่นต่อดีไหมหรือว่าไม่เล่นต่อแบบทำไมถึงไม่เล่นต่ออะไรเงี้ยรับชมให้สนุกอย่าลืมกด sub กดไลค์หรือว่า Comment พูดคุยกันได้นะฮะอ๋อใช่อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือถ้าคุณเป็นคนที่กลับมาเล่น Elo คุณไม่ reset ไปเป็นหนึ่งนะครับมันจะ Elo ประมาณเท่าๆเดิมเพราะงั้นเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยคนในห้องแม่งตึงแน่นอนไว้เจอกันครับ
Never seen a vampire like you before.
They've taken our green
To revive myself? I could have been. Get away from me! I have an omen for you. I can make the shot.
Well played bro. <laughs>
Nice job. I wish. Okay, so sandmen are as scary as people say.
Surprisingly,
Is under attack.
fighting back.
They destroyed our yellow walker.
I won. Big surprise there.
พอท่อวะ
From your people.
Almost feel sorry for them.
เฮีย
To kill me.
ไม่ไม่ตาย
Rise up and take what you deserve.
เออ Deadlock
Protect the stronghold.
เออ เออก็ดี เอฟ โอ วี กว้างดี เอฟ โอ วี กว้างดีเออดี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 
Run while you can.
อุ้ยเชี่ยแรงมาก ulti ผมอะ
They may
เออนั่นนั่น damage ulti ผมเหรอ
The Rejuvenator is descending.
นั่นไง เรียบร้อย นี่คือได้ทั้งสองทีมเหรอ
Spirit urn is waiting to be claimed.
Run for your pitiful lives. They took out Paradox. Later, loser.
โอ้ยไก่ปูไก่ปู
You're gonna die. Mine.
ยังไงฝั่งนู้น
The Rejuvenator is descending.
My reach is boundless. They took out Philly!
สวยเชี่ยทีมเราไม่พร้อมใช่ปะ Mobility กูแบบไม่มีเลยว่ะตอนเนี้ย
Run while you can.
Of course they do. I'm late.
สวย คุยกระชากหัวมันโคตรดีเลยว่ะ
Don't bother fighting back.
เห็นไหม ไอ้ดอแมน
Bye-bye. I'll be quick. Curse them. Incompetent. This is where you die.
Is waiting to be claimed.
โอเค
As long as I can.
เออ อ่า